สวัสดีค่ะ อาการปวดหลังเป็นอาการที่พบได้นะคะ ค่อนข้างจะบ่อยในคนในยุคปัจจุบันในสังคมปัจจุบันที่นั่งทำงาน นั่งอยู่กับที่ หรือแม้แต่การปวดที่อาจจะเกิดจากการฝึกโยคะนะคะ เรามีท่าที่เป็นท่าคลายหลังจากโยคะเนี่ยแหละค่ะ หลายๆท่าด้วยกันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นท่าบิดตัว นำจะเริ่มให้บิดตัว เริ่มแรกเลยนะคะ บิดจากสเต็ปธรรมดาก่อน ก็คือวาง ตั้งขาขึ้นมาในรูปแบบแบบนี้นะคะ แล้วขัดด้วยการบิดตัวค่ะ ขัดจากศอกด้านหนึ่งขัดกับเข่าอีกด้านหนึ่ง แล้วบิดตัวเปิดไปค่ะ เปิดไปเลย มือเนี่ยอยากจะเปิดเพื่อกางออกไปหรือวางที่พื้นแล้วเป็นฐานในการบิดก็ได้นะคะ ส่วนมือนี้ที่เราตั้งฐานไว้เราใช้ขัดค่ะ ขัดแบบนี้นะคะ เราสามารถค้างอยู่ในท่านี้ได้นะคะ เป็น3ลมหายใจ 5ลมหายใจ หรือจะนับกันเป็นนาทีก็ได้ แต่เมื่อเราทำฝั่งหนึ่งแล้ว เราก็ต้องทำอีกฝั่งหนึ่งด้วย น้ำก็จะใช้ขัดแบบนี้แล้วน้ำก็ เปิดธรรมดาหรือวางพื้นได้เหมือนกันทั้งสองรูปแบบนะคะ แต่การวางพื้นเนี่ยคือจะเป็นการสร้างฐานขึ้นมาให้ร่างกายเฉยๆนะคะ ถ้าเปิดก็คืออยากเปิดนะคะ ก็สามารถเปิดไปได้ นะคะ ท่าที่2ของการบิดนะคะ อันนี้จะมากกว่าเดิมนิดนึงคือขาหนึ่งอยู่ด้านล่าง อีกขาหนึ่งใช้ขัดด้านบน อัดดามัสเยนทราสนะนะคะ เหมือนกันค่ะ ใช้ศอกที่ตรงข้ามกับเข่า ฝั่งนั้น พอขัดเสร็จแล้วเนี่ย ก็จับเท้า นะคะ มือด้านหลังเหมือนกันค่ะ เดินหมุนแล้วหมุนตัวไป อันนี้นำทำที่ฝั่งขวานะคะ นำก็จะใช้ ขาขวาเนี่ย ขาเนี่ยขัด มือซ้ายก็ขัดทุกอย่างตรงกันข้ามทิศตรงกันข้ามไปหมดนะคะ เมื่อสลับขาหนึ่งแล้วก็ต้องทำอีกขาหนึ่ง ตอนนี้เราไม่ต้องท่องว่าขวาหรือซ้าย แต่ให้เรารู้ว่าเวลาเราทำโยคะแล้วเราต้องทำทั้งด้านขวาและด้านซ้ายเหมือนกันนะคะจับเราจับเข้าไปค่ะ แล้วหมุนบิดลำตัวไป อกที่เปิดเนี่ยอยากเปิดเพื่อบิดไปด้านหลัง แล้วส่วนเนี้ยเราบิดหน้าท้องเพื่อเปิดนะคะ อันนี้จะเป็นท่าคลาย อีกแบบหนึ่งที่เราสามารถใช้คลายหลังได้ เอาแบบง่ายก่อน แบบง่ายคือจะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ซ้อนขาธรรมดานะคะ แล้วก็ยืดมือขึ้นไป พร้อมนะคะ มือวาง หูวาง มือด้านบนแตะ เห็นไหมคะ ค้างท่านะคะ นำทำให้เป็นแบบเร็วๆนะคะ แต่เวลาเราทำจริงเราค้างท่าค่ะ หูเนี่ยแตะพื้นเห็นไหมคะ อันนี้เป็นแบบง่าย แต่ถ้าเราอยากจะ advance ขาเราไม่ขัด แต่ขาเราเนี่ยจะมาในรูปแบบของเจ้า butterfly ของผีเสื้อนะคะ เหมือนกันเรายืดหลังส่งไปก่อน แล้วบิดค่ะ หูวาง มือยืดขึ้น ฝั่งนี้เหมือนกัน ก่อนจะไปยืดส่งเข้าไปก่อน แล้วค่อยๆทำ กลับมา เห็นไหมคะ ค้างอยู่ในท่าเหล่านี้ค่ะ ให้ได้นะคะ อีกท่าหนึ่งเป็นการยืดสบายๆ เหมือนวอร์มร่างกายก่อนที่จะออกกำลังด้วยโยคะตอนเช้า จำได้ไหมคะ ท่านี้เป็นท่า default ของการยืดลำตัวนะคะ มาด้านหน้า ไปซ้ายไปขวาเห็นไหมคะ ตอนทำเนี่ยเอากลางอกนะคะ วางลงไป แล้วขึ้น บิดหลังค่ะ บิดไปเรื่อยๆนะคะ ทำซ้ายแล้วทำขวา แล้วกลับช้าๆนะคะ ยืดเหยียดร่างกายทุกอย่าง คลายหลังค่ะ จริงๆแล้วคลายยืดเส้นพวกเหล่านี้ด้วยนะคะ ทั้งตัว แล้วก็หลังเนี่ยเป็นส่วนที่ถูกคลายด้วย หลังคือส่วนสำคัญของร่างกาย 50% ของร่างกายคือหลัง แต่ในความเป็นจริงคือ 100% น้ำจะบอกทุกคนเลยนะคะ 100% เพราะว่าระบบประสาท เส้นประสาท เส้นเลือด กระดูก ไขกระดูกทั้งหมดเกิดจากส่วนหลังกระดูกสันหลังค่ะ หลังคือเรื่องสำคัญของเรา การเหยียดยืดร่างกายเพื่อคลายเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ รู้แล้วก็รู้ให้ถูก alignment รู้แล้วเอามาปรับใช้ประยุกต์ใช้เพื่อทำให้ร่างกายเราแข็งแรง เวลาที่เราปวดขาหรือปวดแขนปวดหลังนะคะ ลองดูค่ะ